สวัสดีครับผมก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่อง Krish DEV นะครับผม ในวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำเพื่อนๆฟีเจอร์ใน TypeScript นะครับ มันก็คือ nullChecks แล้วก็ optional chaining นะครับผม โดยอย่างแรกเนี่ยก่อนที่เราจะมารู้จักกับมันเนี่ยเรามาดู use case กันก่อนว่าเราใช้มันในกรณีไหนนะครับ โอเคเรามาเริ่มกันเลย อย่างแรกเนี่ยผมจะสร้าง interface ของ customer นะครับ โดย interface ของ customer เนี่ยก็จะมีเป็น first name นะครับ last name แล้วก็ customer เนี่ยก็มี company เนาะ เดี๋ยวผมสร้าง company interface ด้วยนะครับ ก็ company มีอะไรบ้างอ่ะ ก็มีชื่อถูกปะแล้วก็มี method นะครับ method เอาเป็น open เนาะ ก็คือเปิด company คือเวลาเรียกปุ๊บมันจะ return เป็น boolean เนาะก็คือเปิดสำเร็จหรือเปล่าประมาณนี้ แล้วก็มีแค่นี้พอแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ type ของ company ให้กับcompany property นะครับ แล้วก็ใน customer เนี่ย ก็มี method สักอันหนึ่งนะครับ เป็น buy เนาะ customer สามารถซื้อของได้นะครับ แล้วก็ return boolean เหมือนกันนะ คือ return true เมื่อซื้อสำเร็จประมาณนั้นนะครับ แล้วคราวนี้เนี่ยผมจะให้ property พวกนี้เนี่ยเป็น optional นะครับ จะได้มา demo กันง่ายๆนะครับอ่ะอย่างแรกเนี่ยผมจะสร้าง customer object ขึ้นมานะครับ ก็เป็น type ของ customer นะครับ แล้วก็ในที่นี้เนี่ยมัน require แค่ first name ถูกปะผมก็ใส่ first name เข้าไปนะครับ เป็นชื่อผมนะครับ คราวนี้เนี่ยเราจะมาลองเรียกcompany.open กันนะครับ โดย company อยู่ใน customer เนาะ ก็ customer company open นะครับผม แล้วเรามาลอง run โค้ดชุดนี้กันดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆเนี่ย ผมคิดว่าเพื่อนๆเนี่ยคงเดากันถูกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็เราก็จะได้ error ในตำนานนะครับ ที่เราเจอกันบ่อยมากๆนะครับ ก็คือ cannot read property of undefined นะครับ มันเกิดขึ้นเพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าในที่นี้เนี่ย ใน customer object เนี่ย เราไม่ได้ใส่ company เข้าไปถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลามัน run โค้ดชุดนี้พอมันเจอ company ตรงเนี้ยค่ามันก็คือ undefined ถูกไหมครับ เวลามัน call undefined.open เนี่ย มันก็จะ throw error นะครับ โอเคนะครับ อย่างแรกเนี่ย เราจะมารู้จักกับ nullChecks นะครับ เป็นconfig ที่เราสามารถตั้งได้ใน tsconfig นะครับผม โดยไอ้เจ้า nullChecks เนี่ย เดี๋ยวผมมา add กันเนาะ Null strict null check นะครับผมก็ตั้งให้เป็น true นะครับ พอเราเปิด strict null check เป็น true เนี่ย อย่างแรกเลยก็คือ IDE ของเราตอนนี้มันฉลาดขึ้นครับ มันก็จะเริ่มบ่นนะครับ เนี่ย ในที่นี้มันก็จะบ่นว่าไอ้ object เนี่ย มันสามารถเป็น undefined ได้นะ เพราะฉะนั้นโค้ดชุดนี้เนี่ย มันไม่ safe ที่จะ run นะครับ ถ้าเกิดผมลอง run มันดูนะครับ โดยใช้ command นี้นะครับ เราจะได้ error นะครับ แต่ error เนี่ย ถ้าเกิดเราสังเกตดูมันเป็น compile error นะครับ ซึ่งหมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าเมื่อมันใช้ TypeScript นะครับ error นี้นะครับ จะไม่มีทางเกิดบน production ถูกปะเพราะมัน error ที่ compile time แต่ถ้าเกิดเป็น javascript นะครับ คือถ้าเกิดเป็น javascript เนี่ย มันจะไม่บ่นถูกปะเนี่ย มันไม่บ่นแบบเนี้ยแต่ถ้าเกิดเราไปรันบน production นะครับ ก็คือโชคดีครับ ประมาณนั้นนะครับ โอเค คราวนี้มันบ่นแล้ว เราจะทำยังไงให้มันเลิกบ่นนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้ TypeScript หรือ javascript กันบ่อยๆ เนี่ย ก็จะเห็นโค้ดประมาณนี้ ซึ่งผมก็ใช้อยู่นะครับ ก็ใช้ if statement ถูกปะเพื่อ make sure ว่า company object เนี่ย มันไม่ใช่ undefined เนาะ แต่คราวนี้เนี่ยมันยังมี error อยู่นะครับ เดี๋ยวผมเช็คก่อน อ๋อ มันมี error ในที่นี้เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าไอตัวของ open method ที่อยู่ใน company เนี่ย มันก็สามารถเป็น undefined ได้ถูกไหมครับ เพราะว่ามันเป็น optional นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องใส่อีกเช็คหนึ่งเนาะ ก็คือ customer company open นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดผมลอง run โค้ดชุดนี้นะครับ มันก็จะไม่บ่นและคือ run ได้สำเร็จ แต่ว่าในที่นี้เนี่ยเราจะไม่เห็นอะไร เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็น false ถูกปะและตรงนี้มันก็จะไม่ถูกรันนะครับ อันนี้ง่ายๆเนาะ ต่อมาครับเราจะมารู้จักกับเจ้า optional chaining กันนะครับสำหรับคนที่เขียน Angular มาเนี่ย คุณรู้จักมันแน่นอนนะครับ เพราะว่าคุณใช้อยู่ประจำนะครับเรามาลองกันนะครับ เรามาลอง refactor code ชุดนี้กันดูนะครับ if นะครับ customer company open นะครับ โค้ดข้างบนกับข้างล่างนะครับ ถ้าเกิด run นะครับ มันทำเหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าไอ้โค้ดข้างล่างเนี่ยต่างกันแค่นิดเดียวก็คือ เรามีเครื่องหมาย question mark อยู่หน้า dot นะครับ ไอ้เครื่องหมาย question mark เนี่ยมันทำอะไรนะครับ ก็เวลาเรารันโค้ดเนี่ย อย่างแรกนะครับ มันจะเช็คก่อนว่าไอ้ company ที่อยู่ใน customer เนี่ยมันมีค่าหรือเปล่า ถ้ามันเป็น undefined หรือ null เนี่ย มันจะอยู่ที่ตรงนี้แล้วก็ return undefined เลยนะครับ แต่ถ้าเกิด company มันมีค่าเนี่ย มันก็จะเช็คว่า open เนี่ย มีค่าหรือเปล่า เพราะว่าเราเป็น if statement ถูกป่ะ ถ้า open มีค่าโค้ดนี้ก็จะถูกรัน แต่ถ้า open เป็น undefined หรือว่า null เนี่ย โค้ดชุดนี้ก็จะไม่ถูกรันนะครับผม ก็จริงๆก็แค่นี้เลยเนาะง่ายๆสั้นๆนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดผมจะมาทำแบบนี้ล่ะ customer company open นะครับ จะเรียกมันแบบนี้เลยนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าต้องทำอะไรบ้าง ก็อย่างแรกเนี่ยเราก็ต้องใส่เครื่องหมาย question mark ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่เครื่องหมาย question mark ตรงนี้นะครับ แต่เนื่องจากตรงนี้มันเป็น method เนาะ เราต้องใส่ dot เข้าไปด้วยนะครับ อ่ะ เนี่ยจะเห็นว่าแบบเนี้ยเราสามารถที่จะ run ได้เลยนะ ผมลอง run ดูนะครับ ตรงนี้จะไม่ throw error ด้วย มาลองกัน เห็นป่ะ คือโค้ดชุดนี้เนี่ย run ได้สมบูรณ์นะครับ แต่เพื่อนๆคุณจะสงสัยว่าถ้าเกิด เราทำแค่นี้ก่อนเนาะ แล้วผม console log เนี่ยแป๊บนึงนะครับ ทำแค่นี้ก่อน แล้วผม call console.log เนี่ย เพื่อนๆคิดว่ามันจะได้อะไรครับ เดี๋ยวเรามาลองกัน มันจะได้ undefined นะครับ เพราะว่าไอ้เจ้าตัว optional chaining เนี่ย มันมีกฎง่ายๆอยู่ว่า ถ้าไอตัวของ value ที่มันเช็คเนี่ย เป็นค่า null หรือ undefined นะครับ มันจะ return undefined all the time เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาพิสูจน์กันนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไอ้ company ตรงนี้ให้เป็น null ก็ได้นะครับ และผมจะมาใส่ไอ้ company ตรงนี้กันนะครับ ให้เป็น null เนาะ คราวนี้เนี่ยเวลามัน run ถูกปะไอ้ company ตรงนี้เป็น null ถูกไหมครับ แล้วก็เรามีไอ้เครื่องหมาย question mark เนี่ย ถ้าเกิดเราไม่ศึกษาดีๆเนี่ย เราจะคิดว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะ return null นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันจะ return undefined เนาะ มาลองกันนะครับ เห็นปะถึงแม้ว่าค่าที่มันเช็คมันจะเป็น null เนี่ย ซึ่งเป็น falsy value อยู่แล้วเนี่ย มันก็จะยัง return undefined นะครับผม แล้วคราวนี้นะครับ ผมจะมาcall method open กันนะครับ ก็ใส่นี้เข้าไปนะครับ แล้วก็ console.log เหมือนเดิม แล้วผมจะให้ไอ้ company เนี่ยเป็น object แล้วทีนี้ ถ้าเกิดเรารันตรงเนี้ย เราจะได้อะไรครับ ลองคิดดูนะ ผมรันนะครับ ในที่นี้เนี่ยก็ยังได้ undefined อยู่ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลามันเช็คเนี่ย มันเช็ค company ก่อนครับ company โอเค มีเป็น object ถูกปะมันก็มาเช็ค open ต่อ คราวนี้ open มันเป็น undefined มันก็ return undefined นะครับ ง่ายๆเลย และถ้าเกิดเรามาใส่ไอ้ open method กันนะครับ ให้มัน return true นะครับ แล้วก็ลองรันโค้ดชุดนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม คราวนี้เราก็จะได้ค่า true แล้วถูกปะเพราะว่าเวลามันเช็คปุ๊บ company โอเค มีค่าเป็น object open โอเค มีค่าเป็นฟังก์ชัน ทุกอย่างโอเคหมด ก็ run ฟังก์ชัน open นะครับ แค่นี้เองนะครับ ต่อมานะครับ เราจะมาลองใช้ไอ้เจ้า optional chaining เนี่ย กับ array กันนะครับผม โดยในส่วนของ company นะครับ ผมจะมีเป็น customer ID นะครับ โดยเป็น array ของ string นะครับ แล้วก็เป็น require ด้วยนะ แล้วก็จะเห็นว่าตรงนี้มันก็จะเริ่มบ่นแล้วนะครับ เพราะว่ามันจะบ่นว่าเนี่ยไอ้ customer ID เนี่ย missing นะ แต่ว่ามันถูก require ใน type ของ company นะครับ ผมก็ใส่ customer ID เข้าไปนะครับ ให้เป็น empty array นะ โอเค แล้วคราวนี้เนี่ย เรามาลองกันนะครับ company dot customer ID นะครับ แล้วก็เอาค่าที่อยู่ในตำแหน่งแรกใน array เนี่ยออกมานะครับ แล้วผมก็เรียกเป็น string method เนาะ มีอะไรบ้างเนี่ยหาก่อน และใช้อะไรดีinclude แล้วกัน include 1 นะครับ จะเห็นว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย ถึงเราจะมีไอ้ null check เปิดไว้เนี่ย TypeScript มันไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ ถึงเอาแล้วคราวนี้ผมจะมาลองรันกันเนาะ ถ้าผมรันเนี่ย เราก็จะได้ cannot read property of undefined นะครับ อีกแล้วนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ย customer ID ตรงนี้เป็น array ถูกปะแต่เราเนี่ยเอา element แรกใน array ออกมา ซึ่งในที่นี้เนี่ยมันก็เป็น undefined มันก็เป็น undefined ถูกไหมครับ และพอเราเรียก undefined.include เนี่ย มันก็จะเป็น error ถูกปะนะครับ และทีนี้เนี่ยเราสามารถใช้ไอ้ optional chaining เนี่ยกับ array ได้เหมือนกันนะครับ โดยเราสามารถทำท่านี้ได้นะครับ แบบนี้ แล้วก็ แบบนี้นะครับ แล้วมาลองรันกันดูนะครับ ถ้าผม console.log เนี่ย มันก็จะได้ undefined ถูกปะแต่ถ้าเกิดเรามาลองเช็คตรงนี้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ คือ company ตอนนี้ company ตอนนี้มีเป็น object ถูกปะมันก็รันต่อเนาะ customer IDs นะครับ เป็น array เนาะ มันก็รันต่อถูกปะแต่ทีนี้เนี่ย พอตรงเนี้ย มันก็จะเป็น undefined ถูกไหมครับ โค้ดของเราก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ return undefined เลยนะครับ แต่เอาจริงๆนะครับ พอมาถึงจุดนี้เนี่ย เรามีไอ operator ตัวนี้เยอะนะสำหรับผมตอนนี้นะครับ มันเริ่มอ่านยากแล้วนะครับ ถ้าเกิดมันเป็นเคสแบบนี้เนี่ย ผมจะใช้ if statement แล้วนะ ก็คือเวลาใช้เนี่ย ให้เพื่อนๆ ลองเทียบดูเนาะ ระหว่าง if statement กับ optional chaining แบบไหนที่อ่านง่ายกว่านะครับ แนะนำให้ใช้แบบนั้นนะ เพราะว่าถ้าเกิดเรามีไอ้เครื่องหมายนี้เยอะๆเนี่ยสำหรับผมคือ อ่านแล้วมันตาลายเนาะ โอเคนะครับ ก็จบกันเรียบร้อยสำหรับการใช้flag strictNullChecks แล้วก็พาเพื่อนๆเนี่ยมารู้จักกับ optional chaining นะครับผมก็ขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ใครที่ชอบเนื้อหาหรือคลิปที่ผมสอนเนี่ย ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันครับผม